สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 1 กรกฎาคม โดยโค้ชฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอ เรียบร้อยกระดิ่งแมว แข้งเป้าหมายแมนยูบินเจ็ตส่วนตัวหลัง 2 ทีมโอเคค่าตัว 60 ล้านปอนด์ โดยมีรายงานข่าวมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ตกลงค่าตัวกับทางสโมสรต้นสังกัดของนักเตะในเป้าหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะในราคาเบื้องต้นประมาณ 60 ล้านปอนด์ และตัวนักเตะเองได้นั่งเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวออกจากเยอรมนีแล้วโดยงานนี้มีรายงานจากทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้าใกล้การเซ็นสัญญากับจาดอนซันโชนะฮะเข้าไปอีกหนึ่งขั้นนะผมหลังจากตกลงค่าตัวเบื้องต้นกับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้เป็นที่เรียบร้อย โดยทางโอเล่กุนนาร์โซชากำหนดให้ดาวเตะวัย 20 ปีคนนี้เป็นเป้าหมายในการย้ายทีมในอุดมคติในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากมีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมในศึกเวทีบุนเดสลีกาเยอรมันโดยสื่อท้องถิ่นเมืองแมนเชสเตอร์อย่างเมนสปอร์ตได้เผยมาว่าแมนยูจะเร่งรัดการเซ็นสัญญาให้เสร็จสิ้นภายในไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้ หลังจากที่สามารถผ่านเข้าไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จด้วยการเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ในวันปิดฤดูกาลนั่นเอง โดยงานนี้ซันโชต้องการจะกลับมาเมืองแมนเชสเตอร์แต่ทางเป๊ป กวาร์ดิโอลานั้นผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะบอกปัดการคืนสู่เอติฮัดสเตเดียมของนักเตะทีมชาติอังกฤษรายนี้นอกจากนี้ยังมีรายงานจากเยอรมนีที่เผยมาว่าสุดยอดดาวรุ่งรายนี้ยังเปิดกว้างสำหรับการย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลแต่ทางเจเกนคอปก็ได้ออกตัวปฏิเสธข่าวลือดังกล่าวเช่นกัน แต่ล่าสุดงานนี้สื่อดังอย่าง The Independent นะผมอ้างมาว่าซันโชนั้นใกล้เคียงเป็นอย่างมากแล้วจะย้ายไปร่วมทีมโอลด์แทฟฟอร์ดหลังจากแมนยูและก็ดอร์ทมุนด์นั้นได้ตกลงค่าตัวเบื้องต้นสำหรับปีกรายนี้แล้วเชื่อกันว่ายอดทีมเยอรมันจะยอมรับข้อเสนอเบื้องต้นที่ 60 ล้านปอนด์แต่คาดกันว่าข้อตกลงดังกล่าวนั้นจะมีโบนัส add-on ต่างๆรวมแล้วจะมีมูลค่ากว่า 100 ล้านปอนด์อย่างแน่นอนโดยรายงานดังกล่าวอ้างอีกว่านะฮะการพูดคุยยังคงดำเนินการต่อไปในเรื่องของการจ่ายค่าตัวเป็นงวดๆไปโดยที่ทางทัพเสือเหลืองเองก็ต้องการในข้อตกลงนั้นเสร็จสมบูรณ์แบบโดยเร็วเช่นกันเพราะพวกเขาวางแผนสำหรับการย้ายออกไปของทางซันโช และต้องการให้มีบทสรุปก่อนที่จะกลับมาซ้อมกันในวันที่ 10 สิงหาคมที่ถึงนี้ โดยทางด้านซันโชก็มีรายงานมาว่าเมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวันก่อนนะฮะเขาได้นั่งเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว ออกมาจากทางเยอรมนีมาพร้อมกับอดีตดาวยิงอาร์เซนอลอย่างชูอัลอักบอมแต่ปลายทางของเขาคือที่ไหนสักแห่งนะฮะยังคงเป็นปริศนาอยู่นั่นเองครับเอานะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปนะฮะดีลนี้จะ 48 ชั่วโมงหรือว่า 365 วันนะผมต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับว่าอันไหนจะเป็นยังไงกันต่อไปนะฮะต้องรอลุ้นกันครับงานนี้ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ สุดยอดแข้งแล้วนะเปิด 10 สถิติสุดโหดของทางบรูโน่ เฟอร์นันเดสจอมทัพของทางแมนยูนั่นเอง โดยไปชมความยอดเยี่ยมของดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสกันดีกว่านะฮะหลังย้ายมาเล่นให้กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา โดยกันนี้นับตั้งแต่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปคว้าตัวบรูโน่ เฟอร์นันเดสกองกลางทีมชาติโปรตุเกสมาร่วมทีมในตลาดซื้อขายนักเตะเมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมานับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะฮะผลงานของทางปีศาจแดงก็เหมือนติดจรวดทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าแบบฉุดไม่อยู่จนในท้ายที่สุดทีมก็มาจบอันดับที่ 3 คว้าตั๋วไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้แบบไม่น่าเชื่อกันเลยทีเดียว โดยงานนี้ว่ากันว่าการเข้ามาของทางบรูโน่นั้นนอกจากฝีเท้าของเขาที่ยอดเยี่ยมแล้วความสามารถเฉพาะตัวที่เก่งกาจของเขาเขายังเหมือนมาช่วยยกระดับการเล่นของทีม รวมทั้งปลุกจิตวิญญาณให้กับพลพรรคปีศาจแดงให้กลับมาฮึกเหิมกันอีกครั้งนั่นเองนะฮะ ดังนั้นวันนี้เรามาขอรวบรวม 10 สถิติสุดยอดของทางบรูโน่ เฟอร์นันเดสที่ทำได้แบบไม่น่าเชื่อนะฮะทั้งที่เจ้าตัวลงเล่นไปเพียงแค่ครึ่งซีซั่นเท่านั้น โดยเรามาดูเป็นข้อๆกันไปดีกว่าเริ่มจากข้อที่ 1 บรูโน่มีส่วนกับการได้ประตูมากกว่านักเตะทุกคนในพรีเมียร์ลีกนับตั้งแต่ลงสนามนัดแรกให้กับปีศาจแดง ต่อมาข้อที่ 2 ก็จะเป็นบรูโน่ลงสนามไปทั้งหมด 14 นัดทว่าเท่ากับว่ามีส่วนร่วมกับการทำประตูในลีกทั้งหมด 15 ลูกนะฮะคือยิง 8 แล้วก็แอสซิสต์อีก 7 ซึ่งมากกว่าจำนวนนัดที่ลงฟาดแข้งเสียอีก จนมาข้อที่ 3 ก็จะเป็นเขากลายเป็นนักเตะพรีเมียร์ลีกที่มีส่วนร่วมกับประตูการเล่นมากที่สุดภายใน 10 นัดแรกที่ลงโดยทำไปได้ถึง 13 ลูกกันเลยทีเดียว ต่อมาข้อที่ 4 นะผมก็จะเป็นบรูโน่ผงาดขึ้นเป็นนักเตะแมนยูคนแรกที่มีส่วนร่วมในการทำประตูได้ 10 ลูกเร็วที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีก ต่อมาข้อที่ 5 จากนักเตะใน 5 ลีกใหญ่ของยุโรปนะฮะกองกลางโปรตุเกสคนนี้มีส่วนร่วมในการทำประตูสถิติเป็นรองแค่ลิโอเนล เมสซี่ดาวยิงของทางบาร์เซโลนาที่ทำได้ประมาณ 26 ลูกและก็คริสเตียโน โรนัลโดซูเปอร์สตาร์ของทางจูเวนตุสที่ทำไปแล้ว 17 ลูกนั่นเอง ต่อมาข้อที่ 6 ก็จะเป็นบรูโน่ทำสถิติเป็นนักเตะที่ทำแอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีกมากที่สุดในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยทำได้ถึง 7 ครั้งทั้งที่เพิ่งลงเล่นนัดแรกนะฮะเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแค่นั้นเอง ต่อมาข้อที่ 7 ก็คือนับตั้งแต่บรูโน่ลงสนามเป็นแมตช์แรกพลพรรคปีศาจแดงก็สามารถกวาดแต้มในศึกพรีเมียร์ลีกได้ถึง 32 คะแนนซึ่งมากกว่าทุกๆทีมในลีกกันเลยนะ ต่อมาข้อที่ 8 ก็จะเป็นก่อนที่บรูโน่จะย้ายมาร่วมทัพแมนยูเก็บแต้มเฉลี่ยได้ 1.4 คะแนนต่อแมตช์นะฮะซึ่งแต่หลังจากที่ดาวเตะโปรตุเกสคนนี้ย้ายมาค้าแข้งให้กับทีมก็สามารถเก็บแต้มเฉลี่ยได้มากขึ้นเป็น 2.3 คะแนนต่อแมตช์เท่านั้นเอง ต่อมาข้อที่ 9 นะฮะก็จะเป็นบรูโน่กลายเป็นแข้งผีแดงคนแรกที่ได้รางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเดือนของพรีเมียร์ลีก 2 เดือนติดต่อกันนับตั้งแต่ที่คริสเตียโน โรนัลโดอดีตสุดยอดปีกของทีมเคยทำได้เมื่อปี 2006 นั่นเอง และสุดท้ายข้อที่ 10 นะครับผมฤดูกาล 2019/2020 หากนับรวมสมัยที่เล่นให้กับสปอร์ติ้งลิสบอนช่วงครึ่งแรกซีซั่นนั้นบวกกับการมาเล่นให้กับแมนยูในช่วงครึ่งหลังบรูโน่สามารถยิงประตูได้ถึง 25 ประตู และก็อีก 22 แอสซิสต์จากการลงเล่นทุกรายการกันเลยทีเดียวนะครับงานนี้ นี่ก็เป็นการพูดถึง 10 สถิติสุดโหดของทางบรูโน่ เฟอร์นันเดสพ่อหนุ่มจอมทัพของแมนยูของเรานั่นเอง ที่ว่ากันว่ามาแล้วลงแล้วเล่นเป็นยิงเลยนะฮะ ถือว่าไม่ธรรมดาจริง และสามารถพาแมนยูนั้นกลับมาสู่จุดสูงสุดได้อีกครั้ง ต้องรอดูกันต่อไปนะฮะ อนาคตของแมนยูเป้าหมายก็คือแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้าจงทำให้จงได้กันแล้วกันนะฮะ เพราะพวกเราเชียร์พวกคุณอยู่ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ดาวยิงคนใหม่สื่อโปรตุเกสตีข่าวแมนยูปิดดีลฆิเมเนซร่วมทัพได้แล้ว โดยงานนี้สื่อโปรตุเกสออกมาลือกระหึ่มเลยนะฮะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจัดการสอยบราอูม ฆิเมเนซมาร่วมทีมได้แล้ว เหลือแค่คุยรายละเอียดเล็กน้อยเท่านั้น โดยงานนี้นะผมไม่รู้ว่าทางเอโบลาหนังสือพิมพ์ชื่อดังของทางโปรตุเกสรวมทั้งสถานีวิทยุอย่าง RGP ได้ออกมารายงานข่าวตรงกันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่ของศึกพรีเมียร์ลีกกำลังจะได้ตัวบราอูม ฆิเมเนซกองหน้าสุดฮอตทีมชาติเม็กซิโกของทางวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์คู่แข่งร่วมลีกมาร่วมทัพในเร็ววันนี้ โดยฤดูกาลที่ผ่านมาฆิเมเนซระเบิดฟอร์มการเล่นได้อย่างร้อนแรงเป็นอย่างมากเลยนะฮะ โดยยิงไปทั้งหมด 26 ประตูกับอีก 10 แอสซิสต์จากการลงสนามทั้งหมด 53 นัดในให้กับทัพหมาป่า และพาต้นสังกัดจบอันดับที่ 7 ของตารางพรีเมียร์ลีกจนกลายเป็นนักเตะเนื้อหอมที่บรรดาทีมยักษ์ใหญ่ ต้องการตัวเขาไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ทว่าล่าสุดมีข่าวมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นสามารถคว้าตัวดาวยิงวัย 19 ปีคนนี้มาร่วมทีมได้สำเร็จแล้ว เหลือเพียงแค่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะฮะเท่านั้นเอง โดยว่ากันว่าดีลนี้ได้จอร์จ เมนเดส เอเจนต์ชื่อดังเป็นคนเข้ามาเจรจา และสามารถช่วยทุกอย่างลุล่วงไปได้ด้วยดี นอกจากนี้ยังมีข่าวมาว่าวูฟแฮมตันกำลังจะคว้าตัวเปาลินโยดาวยิงชาวบราซิลของบราก้า ทีมดังจากลีกโปรตุเกสมาร่วมทัพในซีซั่นหน้าอีกด้วยนะฮะ มูลค่าก็ประมาณ 30 ล้านยูโร เพื่อเป็นตัวตายตัวแทนของทางฆิเมเนซ และทำการเปิดตัวทันทีหากดีลของทางฆิเมเนซกับปีศาจแดงเสร็จสิ้นทุกอย่างแล้ว เป็นว่างานนี้บราอุม ฆิเมเนซนะผมก็สบายใจไปอีกเปาะหนึ่งได้สบายเลยนะฮะ เพราะว่าดูแล้วเขาเนี่ยเหมือนจะอยากย้ายมาแมนยูอยู่แล้ว เพียงแต่ว่ายังลังเลอยู่นั่นเอง ซึ่งตอนนี้ไม่มีความลังเลและไม่มีความกังวลแล้วนะฮะ เพราะยังไงเขาก็ย้ายมาอยู่ที่แมนยูแน่นอน 100% ครับงานนี้ เราข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ใครจะเข้าวินจิ้งจอกพร้อมฟัดไก่ล่าดาวเตะตัวยิง 20 ล้านยูโร เป้าหมายผีมาร่วมทัพ โดยมีรายงานมาว่า 3 ทีมในพรีเมียร์ลีกนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเลสเตอร์ซิตี้ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ และก็เวสต์บรอมวิช ต่างก็ใจตรงกันนะฮะ เมื่ออยากได้ดาวเตะที่เคยตกเป็นเป้าหมายของทางแมนยู และมีค่าตัวประมาณราว 20 ล้านยูโร มาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ เป็นอีกครั้งที่เลสเตอร์ซิตี้ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับดาวยิงของทางเฟเนเบเซ่อย่างเวดักมูริกี้ ทั้งนี้ก่อนหน้านี้ทัพจิ้งจอกสยาม เคยส่งแมวมองไปซุ่มดูฟอร์มของดาวเตะทีมชาติโคโซโวรายนี้มาแล้ว เมื่อช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ก่อนที่ตลาดนักเตะเดือนมกราคมจะเปิดขึ้น โดยทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เป็นอีกทีมที่ตกเป็นข่าวว่าให้ความสนใจในตัวกองหน้าวัย 19 ปีรายนี้ ล่าสุดสื่อดังแดนไก่งวงอย่างอาซัมนะฮะได้อ้างมาว่าเลสเตอร์ซิตี้ก็พร้อมแล้วจะขยับตัวเคลื่อนไหวในการขอซื้อตัวมูริกี้ที่มีมูลค่าในปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 20 ล้านยูโรหรือประมาณ 18.1 ล้านปอนด์อย่างไรก็ตามถ้าเป็นในกรณีนี้ก็ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเจอกับการแข่งขันแย่งตัวนักเตะรายนี้เมื่อมีรายงานมาว่าคู่ปรับในพรีเมียร์ลีกของพวกเขาอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็ให้ความสนใจอยู่เช่นกันรวมไปถึงทีมที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาอย่างเวสต์บรอมวิชอัลเบียนส่วนสโมสรในอิตาลีอย่างบราซิโอนั้นและก็นาโปลีก็กำลังจับตาเขาอยู่ไม่มากก็น้อยนะฮะ โดยการนี้มูริกี้ทำไปทั้งหมด 17 ประตูกับอีก 7 แอสซิสต์ในฤดูกาลนี้ให้กับทางเฟเนเบเซ่ช่วยทีมจบอันดับที่ 7 ของตารางซุปเปอร์ลีกเขาเป็นคนยิงจุดโทษให้กับโคโซโวในนัดที่เจอกับอังกฤษซึ่งเกมนั้นทีมชาติของเขาพ่ายแพ้ไป 5-3 ในศึกยูโรรอบคัดเลือกและสัญญาปัจจุบันของเขากับทีมจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ปี 2023 นั่นเองครับ โอ้โหนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะทางจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้นะผมก็หวังจะฟันนะฮะเขาเรียกว่าเป้าหมายผีคนนี้มาร่วมทีมให้จงได้นั่นเองครับก็ถือว่าต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าใครจะได้ไประหว่างทางเลสเตอร์กับทางไก่เดือทองท็อตแนมฮอตสเปอร์นั่นเอง และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงนะครับขอบคุณทุกคนนะฮะติดตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ